ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราคะจริต นี่มันนั่งสมมติกัน ว่าโรคร้ายมันเกิดขึ้นกับใจ ได้แก่อารมณ์ของความรัก รักอะไรรักสวยรักงาม คำว่าราคะจริตนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังได้โปรดทราบ ว่าจงอย่าตีความหมายว่าราคะจริตนี่หมายความถึงว่าเป็นผู้มากไปในด้านของกามคุณ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าตีความหมายแบบนั้นมันไม่ถูก คำว่าราคะจริตนี้หนักไปในด้านรักสวยรักงามโดยเฉพาะ ในด้านของกามารมณ์นั้นมาอีกเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าเด็กๆเล็กๆที่ยังไม่รู้จักในการมีคู่ ยังรู้จักการแต่งตัว ชอบสวยชอบงาม หรือว่าคนแก่เหลาเยคลานไม่ไหวแล้ว ก็ยังต้องการความสะอาด นี่คนสองประเภทนี้ไหวไหม ในด้านกามารมณ์ ไม่ไหว แต่ว่าใจยังรักสะอาดใจยังรักสวย ฉะนั้นในการที่ใจรักสะอาดใจรักสวยจะไปถือแน่ใจว่าเป็นคนมีความมักมากในกามารมณ์อันนี้ไม่ถูก ไม่ตรงตามความเป็นจริง จะต้องถือไปว่าเขาเป็นคนแต่เพียงว่าต้องการความดีเท่านั้น ต้องการความสะอาดต้องการความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องจัดให้มันดีไปหมด กิริยาท่าทางจะเดินจะเหินจะก้าวไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังจะหยิบจะวางมันต้องสวยทั้งทุกอย่าง จะยิ้มจะแย้มแจ่มใสก็ต้องทำท่าให้มันสวย ดีไม่ดีก็ซ้อมสวยอยู่เป็นปกติ เดินท่าไหนมันถึงจะสวย มองดูคนท่าไหนมันถึงจะสวย ยิ้มท่าไหนมันถึงจะสวยหยิบของมาแล้ววางท่าไหนมันถึงจะสวย รวมความมาสวยไปหมด จะมาดูสถานที่ที่อยู่ก็แสนที่จะสะอาดสะอ้าน แม้แต่จะเข้าส้วมยังต้องผัดหน้าก่อน ทาหน้าก่อนเขียนคิ้วซะก่อนอย่างนี้เป็นต้น มันสวยจริงๆนี่เรียกว่าเป็นคนรักสวย คนรักสวยประเภทนี้จะถือว่าเป็นผู้มากๆในกามคุณย่อมยังเป็นไปไม่ได้ อรบรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าเรื่องความรักสวยรักงามมันเกิดขึ้นเราทำยังไง ตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรได้บอกแล้วนี่ว่าเรามีเครื่องแก้กัน อันดับแรกองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่าจงใช้กายคตานุสติกรรมฐาน เป็นเครื่องแก้ เขาแก้กันยังไงละบรรดาท่านพุทธบริษัท การรักสวยรักงาม แก้ที่กาย แก้ที่กายเราแล้วก็แก้ที่กายของบุคคลอื่น ท่านให้พิจารณาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะ มีลำไส้กระเพาะโอ้เยอะแยะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ว่ามันดับไปไม่ต้องไปนั่งไล่แบบ <coughs> ถ้าไม่นั่งไล่แบบเกสาโลมานะขาท่านตาอะไรเป็นต้นก็ว่าเพลินไป แบบเป็นนกแก้วนกขุนทอง นี่เมื่อมาพิจารณาร่างกายอาการ32ประการ ว่านี่มันไม่สวยจริงๆนะ นั่นมองดูคนเขาเดินมาข้างหน้า แต่งตัวสวยเช้งวับเลย ผ้าก็สวย แล้วก็เรียบงาม ผมก็สวย คิ้วก็สวย ขนตาก็สวย ปากก็สวย จมูกก็สวย ตาก็หยาดเยิ้ม เยิ้มจริงหรือเยิ้มแต่งก็ไม่รู้ เป็นอันว่ามองอะไรแล้วมันสวยไปหมด มันดีจริงๆความจริงของสวยนี่น่ารัก นี่เรามองกันด้วยตาเนื้อ แล้วก็มองแบบคนฉลาด คือว่าฉลาดหาความสวย หรือว่ามองแบบชาวโลก ชาวโลกเขาเห็นกันว่าสวย ตอนนี้เราไม่อย่างนั้น เราเป็นคนจะไปพระนิพพานนี่ ถ้าเราไปมองแบบชาวโลกเราก็เจ๊ง เจ๊งตรงไหนและเจ๊งตรงที่มหาสวยพบไปแล้วนี่จบกัน <coughs> ตอนนี้ถ้าตามมองตามแบบธรรมะตามแนวของพระพุทธเจ้าที่เราจะเข้าเป็นพระโสดาบัน หรือดีไม่ดีตรงมองไม่สวยนี่นะ มันไปชนเอาพระอรหันต์เข้ามาอะไรก็ไม่รู้นี่จะบอกให้การแก้จริตแต่ละอย่างออกจากกำลังก็ออกจากใจ วิธีแก้แบบนี้ถ้าแก้เป็นละบรรดาท่านทั้งหลาย แก้เพลินไป กำลังแก้เพลินๆคิดว่าเราจะเอาแค่พระโสดาบัน แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นดีไม่ดีไปชนปังเอาอรหันต์เข้าไปเลย แล้วเสร็จ คิดว่าอย่าเป็นพระโสดาบันที่ไปชนอรหันต์เข้าแล้ว เลี้ยวซ้ายมองขวาหาอะไรไม่ได้เลยเป็นเราเป็นของเรา ไม่ไหว เป็นอันว่าไม่ไหวได้กำไรมากเกินไปแต่ก็อย่าตกใจบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องกำไรแห่งความดีนี่เราต้องการ นี่มาว่ากันไปตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงสอน ให้พิจารณาร่างกาย ว่ามีอาการ32เต็มไปด้วยความสกปรก ยังมีชีวิตอยู่ก็สกปรก ตายแล้วก็สกปรก นี่เราพูดควบกันถึงมรณานุสติกรรมฐาน ไม่ใช่ ควบกันถึงอสุภกรรมฐานไปเลย11อย่างนี้ใช้พร้อมกัน คืออสุภ10กับกายคตานุสติไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยทีละหนึ่งให้มันเปลืองเวลา นี่เราคุยกันแบบนักปฏิบัติที่เอาจริง มองดูคน เห็นคนเป็นศพ เห็นคนเป็นส้วม นี่พูดอย่างนี้ถูกใจท่านหรือเปล่า ท่านมองดูตัวของท่านที่ว่ามันสกปรกหรือสะอาด ร่างกายของชาวบ้านที่เรารักเราเห็นว่าสวย หาความจริงให้พบว่ามันสกปรกหรือสะอาด ลองขยับขยับดูสักนิดไป เดินเข้าไปใกล้ๆ หากว่าเราเป็นผู้ชาย เราชอบใจในสตรี ก็ยื่นไปให้ยอดนารี ว่าคุณขอรับลองบ้วนน้ำลายลงมาในมือผมสิ หากว่าท่านเป็นสตรีก็ไปหาท่านสุภาพบุรุษ ที่ท่านชอบใจหาว่าเห็นว่าเขาดีเขาสวยเขา smart ควรแก่การเป็นคู่ครองแบมือออกไปบอกว่าคุณ นี่คุณลองบ้วนน้ำลายใส่มือฉันดูที แล้วก็เราก็เอาน้ำลายเข้ามาดูว่าสะอาดหรือสกปรก ถ้ายังคิดตกว่าน้ำลายนี่คงจะสะอาดเพราะความรักเป็นเครื่องบังใจ แต่นี่เอาใหม่ ย่องเข้าไปอีก บอกคุณ กรุณาถ่ายอุจจาระลงในมือฉันหน่อย แล้วก็เราก็เอาอุจจาระนั่นแหละความจริงอุจจาระนี่ ก่อนที่จะเป็นอุจจาระมันเป็นอาหารชั้นยอด ก่อนที่จะบริโภคอาหารเขาเลือกแล้วเลือกอีกต้องดีแล้วดีอีก ดีไม่ดีข้าวแกงจานละ2 บาท 3 บาทนี่กินไม่ได้ ต้องไปเอาอาหารที่มีรสใหญ่มีราคาใหญ่มีสถานที่ใหญ่ จัดว่าเป็นของเลิศของประเสริฐกินกัน นี่เป็นอันว่าอาหารประเภทนั้นเป็นชั้นเลิศที่เลือกแล้วเลือกอีกว่าเป็นของดีของประเสริฐ ตอนนี้เราทำยังไงล่ะ เราก็ย่องขอเข้ามาสิ อย่าไปขอทางหน้าเราขอทางท้าย บอกว่าอาหารที่คุณบริโภคเข้าไปแล้วนั่นแหละลองถ่ายออกมาใส่มือฉันดูสักนิด แล้วเราก็ดีใจว่านี่เราไม่ต้องลงทุน เขาลงทุนเกือบแย่จ่ายสตังค์เกือบแย่แต่ว่าแพ้เรา เมื่อนำอาหารเก่ามาได้เราก็กินให้สบาย เพราะว่าของเลิศชั้นเลิศทั้งนั้นที่เขาหามาได้ด้วยราคาแพง กินไหวไหมล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท เอาลองนึกดูไหวไหม เอาคนที่เราเรียกว่าสวยนะคนที่เราเรียกว่ารัก ให้เขาถ่ายอุจจาระใส่ลงมาในมือเรา อุจจาระมันเป็นอาหารนี่เขากินเข้าไป เราไม่ต้องลงทุน ได้มาแล้วเราก็กินเข้าไปมั่งไหวไหม เห็นท่าจะบอกว่านี่อีตาล้านนี่น่ากลัวจะลมไม่ดีซะแล้ว <coughs> ดีไม่ดีแต่หัวล้านนี่คงจะเป็นโรคบาดทจิต คิดบ้าบ้าบอบอสิ ให้คนขี้ใส่มือแล้วมากินเนี่ยใครเขากินกันล่ะ มนุษย์นะเขาไม่กินกินมีแต่หมูกับสุนัขมันชอบ ถ้าว่าท่านทั้งหลายคิดว่าตาล้านนี่บ้าแล้วก็ ลองคิดกันใหม่ ว่าอาหารนั้นไอ้อุจจาระนั้นมันมาจากไหน ว่าน้ำลายมันมาจากไหน ปัสสาวะมาจากไหน มันอยู่ที่ไหนจึงมาลงอยู่ในมือของเราได้ มันอยู่ในร่างกายของคนเราคนที่เรารักใช่ไหม นี่เรามองกันดูย่อๆเป็นแค่นี้ก็แล้วกัน และยิ่งไปกว่านั้นเราเอาปัสสาวะก็ดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็ตาม หรือว่าเวลาที่ร่วมรัก สิ่งที่หลั่งไหลออกมาจากกายมันเต็มไปด้วยความสกปรกและสะอาด นี่พูดก้าวมากเกินไปไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าเป็นสิ่งที่ท่านประสงค์กันนี่ จะหาว่ามากเกินไปมันก็ไม่ได้มันสะอาดหรือสกปรก อาหารทุกประเภทจะเป็นอาหารกายอาหารใจก็ตาม หรือผัสสะอาหารอาหารคือการผัสสะการถูกต้องก็ตาม เราต้องเห็นว่ามันดี เราจึงจะต้องการ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการนั้นเวลาเลิกต้องการแล้วไม่ไหว รีบล้างรีบอาบน้ำ ชำระร่างกายบ่นว่าสกปรก แล้วก็จะเอายังไงกันแน่ล่ะ เราจะเห็นว่าสกปรกหรือว่าสะอาด นี่เรามานั่งดูคนที่เป็นๆกัน เป็นอันว่าถ้าเรามีความฉลาดสักนิด มีจิตไม่เมามันในความรักสวยรักงามเกินไป เราก็จะมองเห็นกายของเราและกายของบุคคลอื่นที่ยังไม่ตายมันเต็มไปด้วยความสกปรก นี่การพูดนี่เป็นการแนะนำให้คิดเท่านั้น คิดหาความสกปรกให้มันพบตามความเป็นจริงอย่าไปฝืนกฎธรรมดา <coughs> ตอนนี้พอคนตายเข้ามาแล้ว เสร็จรักกันประคับประคองกันเกือบตาย สามีไปเดินกับใครภรรยาไปเดินกับใครหึงกันเกือบตาย เกือบจะฆ่ากันตายหาว่าแยกความรักแบ่งความรัก หรือว่านอกใจ แต่พอสิ้นลมปราณไปไม่ทันไรไม่อยากจะถูกตัวเสียแล้ว รังเกียจ ว่าสกปรก นี่พอผ่านไป 2-3 วันยิ่งแล้วกันใหญ่เลยไม่อยากมองเข้าใกล้ก็ไม่ได้บ่นว่าเหม็น อีตอนที่อยู่ด้วยกันนะแหมประคับประคองกันกับแย่สูดกลิ่นกันอยู่นั่นแหละ แต่พอตายลงไปแล้ว 2-3 วันนู่นเดินไกลสักกิโล ไม่อยากจะเข้ามาบอกว่าสกปรก นี่แหละสิ นี่ว่ากันถึงคน แม้แต่สัตว์วัตถุต่างๆก็มีสภาพเหมือนกัน นี่พูดให้คิดเพียงย่อๆพูดยาวแล้วมันจะเยอะไป พูดยังไงมันก็ไม่จบ นี่การที่เราใช้อสุภกรรมฐานและกายคตานุสติสองรายการเข้าควบกัน พระพุทธเจ้าให้พิจารณาหาความจริงให้พบ ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าสวยว่างามในความจริงมันไม่ใช่ คนเราทุกคนต้องการความจริงแต่ถ้าว่า ชอบหลอกตัวเอง มันไม่เป็นเรื่องเลยเวลานี้ไม่ไหวจริงๆดูคนเขาแต่งงานหน้าดูคนเขาแต่งกายกัน แหม เห็นแล้วก็อ่อนใจ ที่มันเป็นหนุ่มเร็วไป ถ้าเป็นหนุ่มช้ากว่าก่อนอีกสักนิดเดียว เห็นจะต้องโกยอ้าวออกนอกถนนหนทางไปเลย ความจริงในตาดีๆเนี่ยเอาอะไรมาทาเลยเหมือนกับผีหลอก หนังตาขาวๆทาซะดำปื้อไปเลย ขนตาปกติ มันไม่สวยแหมแกปลูกขนตาเหมือนกับปลูกสนามหญ้าในสนาม ผู้ชายก็โอ้โหสวยเหลือเกิน เอาทรงหมาจูมาใส่เขาให้ แหมผมรุ่มร่ามรุงรังไปหมด แต่ว่านี่อย่าลืมนะ ว่าคนพูดนี่เป็นคนโง่สำหรับโลก มองอะไรแล้วมันไม่สวยนี่ ดูข้างนอกทะลุไปถึงข้างใน กำลังใจมันสิ้นแล้วความรักในรูปโฉมโนมพรรณ ถ้าหากว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเกิดเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายในร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่วัตถุเห็นว่ามันเป็นของสกปรก ไม่ปรารถนาจะประคับประคองไม่ปรารถนาจะทนุถนอม พูดกันง่ายๆไม่อยากรักแต่มันสกปรกจะรักกันยังไงได้ เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายเห็นว่าไม่เป็นเรื่อง นี่ขืนคบไว้ไม่กับเปลืองเวลา นอกจากว่าจะสกปรกแล้วไม่เท่านั้น เจ้าร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีมันยังสร้างความระยำไว้ให้อีก เพราะอะไรล่ะเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วนี่นอกจากจะสกปรก เราต้องขัดสีฉวีวรรณอยู่ทุกวันความสกปรกมันก็ยังหลั่งไหลออกมาได้ทุกวัน เราป้องกันไม่ให้คนอื่นเขาเห็นความสกปรกมันก็ยังจะโผล่มาเขาเห็นอยู่นั่นแหละ เหนื่อยหน่ายเสียทรัพย์สินเพื่อป้องกันความสกปรกสักเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดยั้ง สกปรกแล้วก็ยังไม่พอ จากนั้นก็มีอะไรอีก มันยัง มีสภาพความกลับกรอกเป็นปกติ นี่นะสิ สิ่งที่ไม่ควรคบของร่างกายมันเป็นอย่างนี้ คนเราถ้ามีสภาพกลับกรอกเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เราก็ไม่คบ เพราะถือว่าเลว และเจ้าร่างกายระยำนี่มันก็เหมือนกัน มันมีอะไรน่าคบตรงไหนบ้างล่ะ หาอะไรน่าคบไม่ได้เลยสกปรกก็แสนจะสกปรก ยังมีการเสื่อมตัวลงไปทุกวัน ความเปล่งปลั่งเป็นหนุ่มเป็นสาวร่างกายเจริญมีเรี่ยวแรงดี เป็นที่พอใจสำหรับเรา แต่เปล่าหรอกพระเจ้าพระคุณ ก็ไม่ทรงอยู่ตามที่เราต้องการ แกไหลเลื่อยลงไปทุกวันหาความแก่หาความทรุดโทรม ผมที่ดำๆก็กลับขาวสายตายาวกลับสั้นฟันดีๆก็โยกโครงก็หักก็หลุด หูดีๆก็ชักจะฟังอะไรไม่ถนัด ร่างกายที่เปล่งปลั่งสมัยก็ชักจะโกงเหี่ยวแห้งลง นี่แปลการของความเสื่อมที่เราไม่ต้องการทนุบำรุงด้วยอาหารยารักษาโรคทุกอย่าง ดีไม่ดีทั้งอาบทั้งอบทั้งนวดด้วย มันก็ไม่ยับยั้งความเสื่อมตัว นี่ร่างกายนอกจากจะสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยความชั่วไม่มีการทรงตัวที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอนิจจัง ในเมื่อมันสกปรกยังไม่พอ แถมยังไม่เที่ยงหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ มีการสับปรับกลับกรอกด้วยประการทั้งปวงอย่างนี้อย่าคบอะไรกับมันได้ นอกจากว่าจะมีความไม่เที่ยงมีความเสื่อมตัวลงทุกขณะ ยังแบกเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาอีกนั่นคือความทุกข์ ทุกข์จากความหิวหนักมากที่สุด มันต้องการกินอะไรล่ะ หาให้มันกินมันจะได้อิ่ม อิ่มแล้ว มันไม่ยักพอ ในระยะไม่นานมันก็รายงานอีกว่าฉันจะกินอีกจ้า ฉันจะกินอย่างโน้นฉันจะกินอย่างนี้วันนี้ฉันต้องการเปรี้ยววันนี้ฉันต้องการเค็มเวลานี้ฉันต้องการหวาน ดีไม่ดีกินที่บ้านมันบอกมันไม่เอา ไปกินที่เหลาต่างๆนั่น ไอ้ที่ราคาแพงๆดูที่ แล้วก็ไม่ไอ้การกินเข้าไปนะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงการกินนะมันไม่ค่อยจะทุกข์ แต่การที่จะหามาเพื่อกินเนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์ นี่เรื่องของการกินนะไม่มีการจบเราลำบากกันมากก็เพราะอาศัยการกินเป็นสำคัญ เรื่องที่ยุ่งที่สุดที่ใจมากที่สุดก็คือการกิน ความจริงการกินนี่มันมีสองกิน กินเพราะกลืนเข้าไปอย่างหนึ่งกินเพราะการสัมผัสอย่างหนึ่ง อาหารพระพุทธเจ้าทรงแบ่งไว้เป็นหลายประเภท กวลิงวลาหารอาหารคือการที่กลืนกินเข้าไปนี่ก็ยุ่งบอกไม่ถูก ผัสสาหาร กินเหมือนกัน กินในทางสัมผัส นึกเอาก็แล้วกัน อยู่คนเดียวมันไม่สบายนี่ อยากอยู่สองคน นั่งบนเสื่อไม่สบายหาที่นั่งให้มันนิ่มนวล เรียกว่าผัสสะอาหารอาหารคือผัสสะ ตอนนี้อีกอันหนึ่ง กินทางใจ มโนสัญเจตนาอาหาร อาหารทางใจอยากไม่รู้จักจบ อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่นอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ เป็นเด็กแล้วก็อยากเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อยากเป็นผัวเป็นเมียเขา เป็นผัวเป็นเมียเขาแล้วก็อยากเป็นพ่อเป็นแม่เขา พอเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็อยากเป็นปู่ย่าตายายเอาเข้าไป ดีไม่ดีแก่แล้วอยากหนุ่มเอาเขานั่น อยากหนุ่มอยากสาวผมงอกเอาอยากให้มันดำลงทุนไปซื้อยาย้อมผมมาอีก หัวล้านอยากให้ผมดก แต่คนพูดเนี่ยก็ล้านเหมือนกันแฮะ แต่ความจริงคนพูดเนี่ยอยากให้ล้านมาตั้งแต่หนุ่มมันไม่ล้านขี้เกียจโกน นี่มันจะล้านเท่าไหร่ก็ไม่ยอมปลูกสบายดีไม่ต้องลงทุน ไม่อย่างนั้นต้องจ้างเขาโกนต้องจ้างเขาตัดมันแย่ แต่ไอ้ตัณหาคืออาหารใจมันไม่อย่างนั้นหัวล้านอยากเป็นคนผมดกเอาไปซื้อยามาปลูกผม เฮ้อจิปาถะ นี่เรียกว่ามโนสัญเจตนาอาหารอาหารคืออยากกินทางใจนี่มันไม่จบราคาแพงเหลือเกิน ไอ้ความปรารถนาอย่างนี้มันเป็นตัวทุกข์ มันเป็นทุกข์หรือสุขล่ะ อยากได้ของแพงๆนี่มันสุขหรือมันทุกข์เอาลองว่ากันไป ว่ากันไปให้ชื่นใจนี่คิดกันเอาเองก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ไอ้ตัวอาหารยังไม่พอ โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น โรคแต่ได้อย่าง จะเป็นโรคทางกาย ในด้านอายุรเวชก็ตาม ศัลยกรรมก็ตาม และแถมกามโรคอีกสักอย่างก็ยังได้ ว่ากันเข้าไป โรคแต่ละอย่างมันเกิดกับเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ดูที่ ร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก เราปรารถนาในความสวยสดงดงาม แต่ว่ามันไม่สวยมันไม่สะอาดมันสกปรกยังไม่พอ หาความเที่ยงก็ไม่ได้ ยังแถมความทุกข์มาเต็มอัตรา ว่ากันย่อๆเวลามันจะหมด ต่อไปก็ ม่องเท่งสิ จิ๋วหลิวตาย ชอบไหมล่ะ ท่านผู้ฟังชอบตายไหม ความจริงความตายนี่เราหนีไม่ได้แต่ว่าเราไม่ชอบ ก็แปลกเหมือนกันนะ คนที่เกิดมาแล้วมันต้องตายแต่เราไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบก็ตามใจมันก็ตายเวลาจะตายก็เป็นทุกข์สิห่วงตัวเอง ไม่อยากตายห่วงสามีห่วงภรรยาห่วงบุตรห่วงธิดา ห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงนั่นใจเป็นทุกข์ ลูกหลานก็ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝา ฐานะก็ยังไม่ดีนี่มาตายได้คราวนี้คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะทำยังไง เห็นไหมล่ะ มันเป็นอะไรท่านทั้งหลายเป็นอนัตตา นี่เราพิจารณากันในด้านสมถะ ก็ยันวิปัสสนาญาณ จะไปหามันที่ไหนล่ะ เอามันตรงนี้แหละ อะไรเป็นสมถะจับสมถะเป็นวิปัสสนาคนที่เขาทำเป็นเขาทำแบบนี้ ไอ้ตัวที่เราเห็นว่าสกปรกอันนี้เป็นตัวสมถะ เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นวิปัสสนา เวลาเจริญพระกรรมฐานเนี่ยเขาต้องการให้มันกลืนเข้าไปแบบนี้ ถ้ามันกลืนเข้าไปเต็มอัตราแล้วนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายมันก็เกิด เห็นความสกปรกเป็นปัจจัย แล้วก็น่าเบื่อหน่ายเพราะสกปรกแล้วยังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเราจะเกิดอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ต้องถูกทรมานแบบนี้ องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้สอนบอกว่าจงวางขันธ์ห้าเสีย อย่าไปหลงไหลใฝ่ฝันมันเลยมันสกปรกมันไม่สะอาดมันไม่สวยมันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันหาความสุขอะไรไม่ได้ เมื่อนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมากๆสังขารุเปกขาญาณมันก็จะปรากฏ เพราะว่าเราไม่อยากได้มัน รู้สภาวะตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกแล้วไม่พอมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเพราะไม่ทรงตัวแล้วมันก็ทุกข์และในที่สุดมันก็สลายตัว เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นการทรงตัวมีขึ้นในที่สุดเราก็ทรงอารมณ์ได้ดี สำหรับวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้ว ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงกาลเวลาอันสมควรของท่านสวัสดี